นายทัศสุขาครับโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาก็ออกมากล่าวว่าพนักงานสอบสวนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาร่วมกับทีมผู้เชี่ยวชาญจากจังหวัดพระตะบองกำลังรวบรวมหลักฐานและคำให้การจากผู้เห็นเหตุการณ์กรณีสตรีวัย สิบแปด ปีอ้างว่าเธอถูกทหารไทยในเครื่องแบบสีดำเจ็ดคนรุมข่มขืนและทำร้ายร่างกายขณะเดินทางกลับบ้านในกัมพูชาผ่านชายแดนติดจังหวัดพระตะบองเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาเตรียมยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยสถานเอกอัครราชทูตไทยและองค์กรระหว่างประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าทางการไทยจะแสดงความรับผิดชอบเหตุอัปยศและไร้มนุษยธรรมและแสวงหาความยุติธรรมให้แก่เหยื่ออีกด้านหนึ่งก็กำลังให้ความช่วยเหลือดูแลเหยื่อทั้งร่างกายและจิตใจ และนายซาสกคานะครับรัฐมนตรีมหาดไทยเดินทางไปเยี่ยมเหยื่อที่ปัจจุบันนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดพระตะบองจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาการของเธอดีขึ้นแล้วแต่ยังคงมีอาการผวานายซาสกคาคนนี้ก็ได้ประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยืนยันว่าตำรวจกัมพูชาพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อรวบรวมหลักฐานและผลตรวจร่างกายเพื่อเอาผิดอาชญากรรมสุดทารุณ ตามรายงานจากสื่อกัมพูชาเหตุเกิดในคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนหญิงสาวเป็นหนึ่งในกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชา สิบสาม คนที่มาจากคนละจังหวัดแต่เดินทางกลับด้วยกันจำนวนนี้ประกอบด้วยผู้หญิง หก คนผู้ชาย หก คนและเด็กเล็กอีกหนึ่งคนขณะเดินทางถึงบริเวณชายแดนพบทหารไทยในชุดดำกลุ่มหนึ่งซึ่งมีรายงานว่าอยู่ในอาการมึนเมารุมซ้อมชายในกลุ่มและใช้ปืนทุบก่อนลากหญิงสาวเข้าไปในป่าข้างทางและรุมทำเรื่องอย่างว่าเหตุที่ผู้หญิงคนอื่นในกลุ่มไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเพราะพวกเธอเดินทางมากับสามีนอกจากนี้ทหารไทยกลุ่มดังกล่าวซึ่งต่อมาก็ระบุว่าเป็นทหารพรานยังขโมยโทรศัพท์มือถือและเงินสดของแรงงานกลุ่มนี้ไปด้วยอีกจำนวนหนึ่ง วันเดียวกันตัวแทนจากสมาพันธ์สหภาพแรงงานองค์กรสมาคมและชุมชนรวม สองร้อยสิบหก แห่งในกัมพูชาออกแถลงการร่วมประณามความรุนแรงและการล่วงละเมิดทางเพศที่กองกำลังทหารพรานของไทยกระทำต่อแรงงานข้ามชาติหญิงชาวกัมพูชาการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนสิทธิสตรีและสิทธิของแรงงานข้ามชาติอย่างร้ายแรงซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศรัฐธรรมนูญหลักการอาเซียนกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบ ยิ่งไปกว่านั้นแถลงการแสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดและการขาดความเคารพต่อสิทธิสตรีที่เกี่ยวข้องกับทหารพรานกองทัพดำถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความปลอดภัยสิทธิของแรงงานหญิงชาวกัมพูชาและกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่เปราะบางอื่นๆด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่สื่อกัมพูชาเนี่ยเขียนออกมานะครับไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักนิดเดียว ซึ่งล่าสุดนะครับต่อมาเนี่ยจากที่สื่อกัมพูชาได้เขียนออกมานะครับทางด้านของนาวาเอกปรัชญาหานเทียมนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีก็ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมันไม่เป็นความจริงและเป็นข่าวปลอมทั้งหมดอีกทั้งจากการตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่อย่างละเอียดแล้วไม่พบเหตุการณ์ตามที่ถูกกล่าวหาและไม่มีหน่วยทหารไทยใดมีพฤติกรรมตามที่สื่อกัมพูชาเผยแพร่พร้อมย้ำว่าการกล่าวหาครั้งนี้อาจมีเป้าหมายสร้างความเข้าใจผิดสร้างความเกลียดชังและบ่อนทำลายความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดระยะเวลาที่แรงงานกัมพูชาอยู่ในฝั่งไทยเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างมีมนุษยธรรมและตามหลักกฎหมายสากลด้วยไม่ว่าจะอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีหรือเข้ามาทำงานผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ไทยก็ให้พักพิงดูแลเรื่องความปลอดภัยมีที่พักและจัดการอาหารให้ครบทุกมื้อก่อนดำเนินการตามขั้นตอนส่งกลับประเทศ อย่างไรก็ตามประเทศไทยให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิมนุษยชนและร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิดในการบริหารจัดการชายแดนคาดว่าจะมีการประสานงานระดับทางการเพื่อขอให้ฝ่ายกัมพูชาตรวจสอบข้อมูลและป้องกันการเผยแพร่ข่าวที่บิดเบือนซึ่งอาจสร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายในระยะยาว คุณผู้ชมครับนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่สื่อเขมรสร้างเรื่องใส่ร้ายทหารไทยแบบไม่มีหลักฐานอะไรเลยแต่เป็นแพทเทิร์นเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่กัมพูชาต้องการสร้างแรงกดดันทางการเมืองปั่นกระแสชาตินิยมหรือเบี่ยงเบนความสนใจในประเทศก็จะมีนิยายทหารไทยรังแกประชาชนเขมรแบบนี้โผล่มาเป็นระยะเหมือนเปิดสคริปต์เดิมมาใช้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับสื่อกระแสหลักของกัมพูชาหลายแห่งก็ถูกวิจารณ์บ่อยครั้งเลยว่าทำหน้าที่เหมือนปากเสียงของรัฐบาลเขมรมากกว่าจะเป็นสื่ออิสระซะอีกรายงานทุกอย่างในเชิงกล่าวหาฝ่ายไทยอย่างเดียวปั้นเรื่องให้ดูโหดร้ายเลือกใช้คำเพื่อให้คนเขมรรู้สึกเดือดดาลทั้งที่ข้อมูลส่วนใหญ่ไม่ผ่านการตรวจสอบและบางครั้งก็ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงในพื้นที่อย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่สื่อเขมรก็กลับรีบปูพรมเสนอข่าวแบบใหญ่โตลงข่าวพร้อมกันหลายสำนักราวกับเตรียมบทมาแล้วก่อนที่ผลสอบสวนจริงมันจะออกมาซะด้วยซ้ำซึ่งพอข้อมูลจากฝั่งไทยชี้ชัดนะครับว่าไม่พบเหตุการณ์ตามที่กล่าวหาแม้แต่นิดเดียวแทนที่สื่อเขมรจะถอยหรือรอผลอย่างเป็นทางการก็กลับเดินหน้าปั่นกระแสกันต่อไปใช้คำว่าทหารไทยละเมิดสิทธิใช้ความรุนแรงยึดทรัพย์บิดเบือนจนทำให้ประชาชนเขมรเกลียดไทยมากขึ้นโดยไม่มีเหตุผลรองรับและไม่มีความจำเป็นนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ของสื่อกัมพูชาบางเจ้าชอบสร้างเรื่องก่อนแล้วค่อยหาหลักฐานทีหลังและถ้าหาหลักฐานไม่ได้ล่ะก็ปล่อยข่าวทิ้งไว้แบบนั้นไม่เคยแก้ไม่เคยขอโทษขณะที่การป้ายสีของสื่อเขมรคราวนี้อาจมีเป้าหมายมากกว่าแค่ใส่ร้ายไทยอาจจะเป็นเครื่องมือสร้างภาพว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยปกป้องประชาชนอย่างเข้มแข็งทั้งที่ข้อเท็จจริงนะครับก็ยังไม่กระจ่างแม้แต่น้อย อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์